I am an engineer.
ครับ สวัสดีครับ น้องๆ เพื่อนๆ วิศวกร และก็ผู้สนใจทุกท่าน ผมประสงค์นรจิตนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรกับการตรวจโรงงาน โดยพื้นฐานแล้วผมตอนนี้เป็นข้าราชการเกษียณเดิมก็รับราชการอยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้มีโอกาสไปตรวจโรงงานมามากมายนะครับ วันนี้ก็จะเอาประสบการณ์ บางอย่างมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถึงเรื่องของวิศวกรกับการตรวจโรงงานนะครับ เพราะว่า วิศวกรส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าเป็นจำนวนมากเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องจบทางด้านสาขาอุตสาหการนะครับ ก็ มักจะทำงานเกี่ยวข้องกับทางโรงงานนะครับ ไม่ว่า จะเป็นวิศวกรที่ทำงานในโรงงานเอง หรือเป็นวิศวกรที่ทำหน้าที่ออกแบบควบคุมการก่อสร้างอะไรต่างๆ ให้กับโรงงานนะครับ หรือว่าจะเป็นวิศวกรที่เข้าไปตรวจสอบโรงงานอย่างที่ผมเคยทำมาก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาคุยในแวดวงประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ วิศวกรเรานะครับ กับโรงงานแล้วก็การตรวจสอบโรงงาน ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบโรงงานนะครับ ผมก็จะ เริ่มเล่าก่อนนะครับ ถึงเรื่องของกำเนิดของโรงงานนะ โรงงานในที่นี้จะขออนุญาตจำกัดความให้แคบลงไปนิดหนึ่งนะครับ ให้เข้าใจ ทั่วกันว่าโรงงานที่ผมพูดนี่จะจะจำกัดตามคำนิยามที่ตัวกฎหมายว่าด้วยโรงงาน หรือว่าตัวพระราชบัญญัติโรงงานฉบับล่าสุด คือฉบับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย ได้ได้กำหนดขึ้นมาใหม่ ก็คือว่าโรงงานนี้จะต้อง เป็น ขนาดที่ใช้เครื่องจักรตั้งแต่ห้าสิบแรงม้าขึ้นไป แล้วก็ใช้คนงานตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไปนะครับ ถ้าเล็กกว่านั้น เราจะยังไม่เรียกว่าโรงงาน แล้วก็โรงงานถึงแม้ว่าจะใช้เครื่องจักรใช้คนงานตามเกณฑ์ที่กล่าวให้ฟังสักครู่นี้แล้วก็ยังที่จะต้องมี การประกอบกิจการตามประเภทที่กำหนดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้มีการกำหนดประเภทไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดประเภทชนิดของโรงงานนะครับกำเนิดของโรงงานก็เริ่มตั้งแต่การออกแบบนะครับ ก่อนที่จะมีการตั้งโรงงาน วิศวกรเราก็ต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าทางทางด้านการออกแบบอาคารของวิศวกรทางด้านโยธานะครับ การออกแบบการติดตั้งเครื่องจักรนะออกแบบระบบบำบัดน้ำเสีย ออกแบบระบบดับเพลิง ระบบไฟฟ้าต่างๆ ทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องข้อบังคับนิดหนึ่งนะครับ การออกแบบทั่วไปที่ที่กล่าวถึงนั้นก็เป็น เรื่องทางหลักการทางวิศวกรรมที่จะต้องมีการออกแบบ ทีนี้มันมีกฎหมายบางกฎหมายที่กำหนดไว้โดยชัดเจนนะครับ ว่าจะต้องมีวิศวกรนะในการออกแบบแล้วก็เซ็นรับรองแบบ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งกำหนดให้จะต้องมีวิศวกรโยธา เป็นคนออกแบบแล้วก็ลงนามควบคุมในแบบก่อสร้างอาคารนะ ตามกฎหมายโรงงานนะครับเวลาจะไปยื่นขออนุญาตตั้งโรงงานใหม่ก็จำเป็นที่จะต้องส่งแบบแผนแผนผังการติดตั้งเครื่องจักรเข้าไปด้วยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของวิศวกรที่จะต้องลงนามกำกับในแบบแผนแผนผังการติดตั้งเครื่องจักรนั้นวิศวกรทางด้านไหนในตัวกฎหมายโรงงานจริงๆไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับเขียนเพียงแต่ว่าให้วิศวกรผู้ได้รับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมเป็นผู้ลงนามโดยการ เท่าที่ได้สอบถามแล้วก็มีประสบการณ์จากเพื่อนๆวิศวกรทั้งหลายนะครับก็โดยทั่วไปหลักๆก็จะเป็นวิศวกรอุตสาหการนะครับที่ทาง กระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะหรือกรมโรงงานอุตสาหกรรมเขายอมรับให้ลงนามในแบบแผนการติดตั้งเครื่องจักรที่ยื่นพร้อมคำขออนุญาตได้นะครับ อาจจะมีบางที่ที่ให้วิศวกรเครื่องกลเป็นผู้ลงนามได้แต่ว่าก็ยังเป็นส่วนน้อยนะครับนอกจากนั้น ล่าสุดนี้ใน รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเป็นข้อมูลล่าสุดตามกฎหมายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีกฎหมายเกี่ยวเรื่องโรงงานบางประเภทเป็นโรงงานขนาดใหญ่จะต้องทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าทำรายงาน อี เอ เอ เขาเพิ่งมีหลักเกณฑ์กำหนดขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ว่าใน เล่มของ อี เอ เอ มันจะมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบแผนผังสถานที่ภายในบริเวณ สถานประกอบการนะครับเพราะว่า อี เอ เอ นี่มันไม่ใช่เฉพาะโรงงานเท่านั้นนะครับกิจการอื่นกฎหมายก็กำหนดให้ต้องขอ อี เอ เอ ด้วยนะครับก็กำหนดว่าแผนผังการแสดงสถานที่ภายในบริเวณโรงงานอันนี้ก็จะต้องลงนามรับรองโดย วิศวกรที่ได้รับใบประกอบวิชาชีพทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการนอกจากนั้นเครื่องจักรบางตัวก็มีกฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะว่าจะต้องได้รับการออกแบบนะครับรวมทั้งเรื่องของการ ควบคุมการก่อสร้างโดยวิศวกรผู้ได้รับใบประกอบวิชาชีพเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำ นะครับภาชนะรับแรงดันหรือเรียกว่า pressure vessel นะครับนะหรือล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของระบบทำความเย็นที่มีการใช้แอมโมเนียเป็นสารทำความเย็นกลุ่มเครื่องจักรหรือระบบเครื่องจักรพวกนี้นะครับกฎหมายกำหนดว่าจะต้องได้รับการออกแบบนอกจากออกแบบตามมาตรฐานแล้วก็ยังต้องมีวิศวกรรับรองในการออกแบบนั้นด้วยนะครับซึ่งก็คงจะเป็นวิศวกรทางด้านเครื่องกลอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะที่เล่าว่าก่อนที่จะเกิดโรงงานขึ้นนะครับก็จะต้องมีการวางแผนการออกแบบเมื่อมีการออกแบบเสร็จก็จะมีการก่อสร้างตามแบบในบางครั้งในบางเรื่องในบางประเด็นก็คงจะต้องมีวิศวกร ควบคุมการก่อสร้างในการติดตั้งให้เป็นไปตาม แบบที่ได้รับการออกแบบนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างอาคารการติดตั้งเครื่องจักรบางส่วนติดตั้งระบบ ดับเพลิงเป็นต้นนะครับติดตั้งหม้อน้ำก็จะต้องมีวิศวกรคอยดูนะครับระบบทำความเย็น ที่ใช้แอมโมเนียเป็นสารทำความเย็นก็ต้องมีวิศวกรคอย ควบคุมนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่วิศวกรเราเข้ามา เกี่ยวข้องโดยที่เป็นไปตามข้อกำหนดของทางด้านกฎหมายอันนี้เป็น a must ที่ทางโรงงานจำเป็นที่จะต้องหาวิศวกรผู้มี ใบประกอบวิชาชีพนะครับผมย้ำอีกนิดหนึ่ง กฎหมายเขียนไว้ชัดนะครับว่าจะต้องเป็นวิศวกรที่มีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมด้วยเพราะฉะนั้น น้องๆที่จบใหม่ๆยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพก็ยังคงไม่สามารถ มา ดำเนินการตามที่ผมกล่าวไว้ตอนนี้ได้นะฮะจำเป็นที่จะต้องไปขอใบประกอบวิชาชีพมาก่อนถึงจะครบส่วนทั้งเป็นวิศวกรด้วยแล้วก็มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้ก็ตัดฉากมาเรามีการออกแบบมีการติดตั้งเครื่องจักรอะไรเรียบร้อยพร้อมที่จะประกอบกิจการต่อไปนะฮะสำหรับโรงงานที่มีปัญหาทางด้านมลพิษไม่ว่าจะน้ำเสียอากาศเสียนะครับกฎหมายก็กำหนดว่าจะต้องมีระบบบำบัดเพื่อที่จะบำบัดน้ำเสียอากาศเสียเนี่ยให้ได้เป็นไปตามมาตรฐานก่อนที่จะระบายออกนอกโรงงานกฎหมายก็กำหนดไว้เลยว่าเวลายื่นคำขอนอกจากแบบแผนแผนผังการติดตั้งเครื่องจักรแล้วก็จะต้องมีแบบและรายการคำนวณระบบมลพิษแล้วแต่ว่าโรงงานนั้นจะมีน้ำเสียหรืออากาศเสียหรือจะมีทั้งสองอย่างนะครับที่โรงงานรับรองโดยวิศวกรผู้ได้รับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมเช่นเดียวกันอันนี้ก็คงจะเป็น วิศวกรรมควบคุมทางด้านสาขาสิ่งแวดล้อมกลับมาพูดถึงเรื่องว่าเมื่อเราเริ่มที่จะประกอบกิจการโรงงานไปแล้วนะครับก็คงจะต้องมีวิศวกร คอยดูแลไม่ว่าจะดูแลภาพรวมของการผลิตทั้งหมดนะดูแลเครื่องจักรบางตัวบางส่วนบาง unit นะครับหรือดูแลบางระบบเช่นระบบ utility ระบบซ่อมบำรุงดูแลระบบบำบัดน้ำเสียอากาศเสีย ดังนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ทั่วไปที่โรงงานก็จะต้องจัดสรร หน้าที่ความรับผิดชอบให้วิศวกรต่างๆเพียงแต่ว่าในบางเรื่องนะครับกฎหมายกำหนดไว้บังคับไว้เลยนะครับว่าในเรื่องนี้ ยังไงโรงงานก็จะต้องมีแน่นอนนะครับ นั่นก็คือ การอำนวยการใช้ หม้อน้ำตั้งแต่ยี่สิบตันต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับอันนี้กฎหมายกำหนดไว้ว่าจะต้องมี วิศวกรผู้ได้รับใบประกอบอาชีพในวงเล็บของเราก็คือต้องเป็นวิศวกรเครื่องกลนะครับ ทำหน้าที่ในการ อำนวยการใช้คือดูแล อำนวยการใช้หม้อน้ำลูกนั้นดังนี้เป็นต้นนะฮะ เมื่อมีการประกอบกิจการไปนะครับเราก็ดูแลไปทีนี้เราจะดูอย่างไรนะครับว่าการเดินเครื่องจักรนะครับการผลิตต่างๆหรือระบบอุปกรณ์ต่างๆมัน มีจุดอ่อนข้อบกพร่องที่จะปรับปรุงอย่างไรนะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบติดตามผลนะฮะ อันนี้ก็คงเป็นเรื่อง ใหญ่ที่ เราอาจจะต้องมาพูดคุยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตาม กระบวนการ พี ดี ซี เอ ซึ่งวิศวกรเราทั่วไปน่าจะ เข้าใจกันนะครับเรามีการออกแบบก็คือแผนวางแผนนะฮะ เราก็จะต้องมีการติดตั้งแล้วก็เดินเครื่องนะครับก็คือส่วนของการดูนะฮะตอนนี้ก็เข้ามาสู่ของกระบวนการเช็คนะครับตัว C มีการตรวจสอบว่าการทำงานยังเป็นไปตามปกติหรือราบรื่นหรือเปล่านะครับดูว่ามันมีปัญหาหรือมีจุดที่จะพัฒนาอย่างไรนะครับ ใช้คำสองคำนะก็คือคำว่าปัญหากับเรื่องของจุดที่พัฒนานะฮะแต่จริงๆทั้งคู่จะให้มองในลักษณะของ คิดบวกนะครับ อย่างประเทศญี่ปุ่นเขามักจะพูดกันเรื่องของว่าเออเรามาหาปัญหากันนะครับ แต่ปัญหาก็คืออะไรปัญหาก็คือช่องว่างที่จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับเช่น เราสอบได้คะแนนแปดสิบจากร้อยนะครับปัญหาของญี่ปุ่นก็คือทำยังไงจะได้ร้อย นะอันนี้คือปัญหาแต่ของเราถ้าพูดปัญหาเรามักถึงจะคิดว่าเราสอบตกอันนั้นคือปัญหานะครับแต่ว่า ทางญี่ปุ่นเขาก็จะมองในทางบวกนะครับเพราะฉะนั้นของเราอาจจะใช้คำว่ามองหาประเด็นที่เราจะพัฒนาขึ้นไปนะครับแต่ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามก็คือเรา จะมีการสำรวจตรวจสอบติดตามผลเพื่อที่จะหาประเด็นขึ้นมาพัฒนาให้มันถูกต้องหรือให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อเข้าสู่วัฏจักร พี ดี ซี เอ ของเรานะครับ การตรวจสอบนี้ ก็อาจจะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มสามลักษณะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ เราเรียกว่าตรวจสอบโดยบุคคลที่หนึ่งก็คือว่าทางวิศวกรเองที่ทำงานในโรงงานก็มีหน้าที่ตรวจสอบตัวเองนะครับว่า ตอนนี้ การทำงานของเราเป็นยังไง นะครับถูกต้อง สมบูรณ์ แล้วก็ผลในการดำเนินการออกมาตามที่วางไว้หรือไม่นะครับจะมีจุดอ่อนข้อบกพร่องมีปัญหาอุปสรรคตรงไหนที่ควรจะปรับนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ตรวจ เองเหมือนกับว่าสุขภาพนะครับถ้าเราตรวจสุขภาพเราเองเราก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักมีการวัดความดันของตัวเราเองนะครับเพื่อที่จะดู ว่า สภาพเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ในส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบโดย บุคคลที่สองนะครับบุคคลที่สองก็อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคู่ค้านะครับมีลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์จากเราเขาก็อาจจะกำหนดสเปคกำหนด แม้กระทั่งว่าเราจะต้องมีกระบวนการผลิตการจัดการในโรงงานอย่างไรนะฮะอันนี้เขาก็จะเข้ามาตรวจสอบว่าเราเป็นเช่นนั้นหรือไม่นะครับก็ตรวจสอบโดยคู่ค้า หรือว่าอย่างผมเคยทำงานที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมก็จะถือว่า เป็นคู่ค้าก็ได้นะครับคือทางโรงงานมีหน้าที่คอมมิตกับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมไว้ว่าจะปฏิบัติสิ่งต่างๆให้ถูกต้องนะครับกรมโรงงานก็จะเข้าส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบโดย คู่ค้า เวลาผมเข้าไปตรวจสอบผมเข้าไปตรวจสอบอะไรบ้างนะครับก็เยอะแยะนะครับทั้งเรื่องของ ในเชิงวิศวกรรมและก็เรื่องของทางกฎหมายโดยทั่วไป แต่เรื่องทางวิศวกรรมก็มักจะให้ความสำคัญกับ เรื่องของกระบวนการที่มันเกี่ยวข้องและกฎหมายกำหนดไว้ว่าจะต้องใช้หลักวิศวกรรม ในเรื่องใดอย่างไรบ้างนะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่พ้นวิสัยที่กฎหมายไม่กำหนดถ้าพบเห็น เราก็อาจจะให้ข้อแนะนำให้ข้อสังเกตไปนะครับเพื่อที่ให้โรงงานไปปรับปรุงพัฒนาขึ้น ส่วนการตรวจสอบอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบโดยบุคคลที่สาม อย่างเช่นคู่ค้าเราเขามี ข้อกำหนดต่างๆให้เราปฏิบัติแต่ว่าเขาอาจจะไม่อยากมาตรวจสอบเองหรือว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเขาก็กำหนดให้ บุคคลที่สามเป็นคนมาตรวจสอบหรือว่าทาง กระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกฎหมายฉบับใหม่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้มีการกำหนดแล้วว่าสามารถให้เอกชน เป็นผู้ตรวจสอบโรงงานแทนได้นะครับกลุ่มนี้เราเรียกว่าผู้ตรวจสอบเอกชน ก็ทำหน้าที่ตรวจ เหมือนที่ผมเข้าไปตรวจโรงงานนะครับทีนี้ย้อนกลับมานิดหนึ่งเรื่องของการตรวจสอบโดยตัวของเราเองนะฮะ ปัจจุบันนี้ ถ้าโรงงานมีใบอนุญาตนะครับ กฎหมายฉบับใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาก็กำหนดว่าไม่ต้องต่ออายุใบอนุญาตแต่เดิมทุกๆห้าปีก็ต้องไปยื่นขอต่ออายุใบอนุญาต แล้วก็ผมนะครับเจ้าหน้าที่ทั่วๆไปจะเข้ามาตรวจสอบ ว่าโรงงานมีความถูกต้องอย่างไรหรือไม่ ถ้าถูกต้องก็ต่ออายุใบอนุญาตไปนะครับแต่ปัจจุบันได้มีการยกเลิกแล้วก็ใช้ระบบใหม่เข้ามาแทน นั่นก็คือ ระบบการ รายงานผลการปฏิบัติสำหรับโรงงานเพราะฉะนั้น วิศวกรประจำโรงงานก็ต้องช่วยโรงงานในการจัดทำรายงานการตรวจสอบนะครับหรือเราเรียกว่า self declaration การ declare ตัวเองว่าเรา ถูกต้องอะไรอย่างไรหรือไม่ในด้านต่างๆที่เขากำหนดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรระบบไฟฟ้าระบบอุปกรณ์ระบบบำบัดต่างๆนะครับ ทีนี้กฎหมายก็บอกว่าเมื่อทางโรงงานนะครับวิศวกรในโรงงานช่วยทำตัว self declaration report เป็นตัวรายงานขึ้นมาแล้วนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะส่งไปให้ กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจรับรองรายงานนั้นโดยบุคคลที่สามนะครับ ก็คือ ผู้ตรวจสอบเอกชนเพราะฉะนั้นผู้ตรวจสอบเอกชนเนี่ยก็ จะมีหน้าที่ช่วยงานของทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือออกไปตรวจแทนพนักงานเจ้าหน้าที่ได้เลยครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนตรวจรายงานของโรงงานนะครับ แล้วก็ลงนามรับรอง ซึ่งแน่นอนการตรวจรายงาน เราก็คงไม่สามารถที่จะรับรองได้ในรายงาน ถ้าเราไม่ไปเห็นของจริง ก็คงจะต้องมีการ ไป ตรวจดูสภาพข้อเท็จจริงว่าสอดคล้องตรงกับรายงานที่จะทำขึ้นอย่างไรหรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทบาทใหม่ ซึ่งวิศวกรเรา น่าจะมีช่องทางในการประกอบวิชาชีพตามที่กฎหมายกำหนดขึ้นมา เนื่องจากว่าเขาได้กำหนดคุณสมบัติไว้ว่าผู้ตรวจสอบเอกชนเนี่ยหนึ่งมีสัญชาติไทย นะครับ สองจะต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม หรือเขาจะเปิดโอกาสให้อีกสาขาวิชาชีพหนึ่งคือ ใบประกอบวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุม สามต้องมีประสบการณ์ทางด้านต่างๆเกี่ยวกับโรงงานมาไม่น้อยกว่าห้าปี แล้วก็สี่จะต้องผ่านการฝึกอบรมและการสอบ ก็จะไล่ไปแต่ละข้อก็ได้ว่า เกี่ยวกับเรื่องสัญชาติไทย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับวิศวกรอาเซียน วิศวกรเอเปกนะครับมา แข่งขันในกิจกรรมการเป็นผู้ตรวจสอบเอกชนกับเรานะครับ การเป็นผู้มีใบประกอบวิชาชีพก็อย่างที่กล่าวไว้ใต้ต้นนะครับ น้องๆที่จบใหม่ก็ยังคงไม่สามารถเป็นผู้เกาะเป็นผู้ตรวจสอบเอกชนได้นะครับ จนกว่าจะมาขอรับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ส่วนที่สามนี่ก็สำคัญนะครับสำหรับ น้องๆที่ จบใหม่เพิ่งได้รับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะทำงานมาไม่กี่ปีนะครับ ก็ยังมีประสบการณ์ ไม่เพียงพอที่จะไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบเอกชน เพราะเขาต้องการ ประสบการณ์ห้าปีนะครับ ประสบการณ์นี้จะเป็นประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงงานนะครับ ทางด้านการผลิตการจัดการต่างๆที่เกี่ยวกับการผลิตนะครับ คงไม่ใช่ว่า เป็นทำหน้าที่เกี่ยวกับเซลล์หรือว่าเป็นแผนกบัญชี ต่างๆนะ อันนี้ก็คงไม่เกี่ยวถึงแม้ว่าจะมีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมก็ตาม นะ เมื่อมีคุณสมบัติครบทั้งสองสามข้อนี้แล้วนะครับ คือมีใบประกอบวิชาชีพมีประสบการณ์ก็ไปยื่นเรื่องนะครับ แล้วก็ จะมีการ สอบ ทดสอบความรู้ เมื่อทดสอบความรู้ผ่าน ก็จะคล้ายๆกับระบบการ ขึ้นทะเบียนเป็นภาคีวิศวกรนั่นคือสอบผ่านเสร็จแล้วก็จะมีหลักสูตรการอบรมให้ แล้วก็มีการทดสอบความรู้อีกที เมื่อผ่านอันนี้แล้วจึงสามารถไปขึ้นทะเบียน เป็นผู้ตรวจสอบเอกชนได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือเราจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมอยู่ในมือ เราจะต้องเตรียมที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าไม่ทำงานในโรงงาน เราก็ไปหางานออกแบบ ไปหางานการเข้าไป ตรวจออดิตโรงงานต่างๆ เกี่ยวกับโรงงานเพื่อสั่งสมประสบการณ์เราให้ครบห้าปีนะครับ แล้วถึงจะเข้าไปสอบ ไปอบรมกับเขาต่อไปนะครับซึ่งอันนี้คือผมทำงานเป็นอนุกรรมการทางด้านเลื่อนระดับของสาขาอุตสาหการก็ได้คุยกันในสาขาอุตสาหการอยู่นะครับแล้วก็คุยกับในบางสาขาอื่นๆที่ เราก็พยายามที่จะเซตหลักสูตรขึ้นมานะครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับวิศวกร ของเราอันนี้ก็อยู่ระหว่างที่เตรียมการนะครับเพื่อที่จะทำให้วิศวกรเรามีความพร้อมในการที่จะไปสอบแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบเอกชน อันนี้ผมเล่า เรื่องในอนาคตนะครับจริงๆตัวกฎหมายได้วางกรอบอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าณตอนนี้ ขาดเพียงรายละเอียดนะครับว่าเขาจะมีการจัดสอบกันยังไงนะครับกรมโรงงานจะเปิดสอบเมื่อไหร่ มีการ เซตหลักสูตรในการอบรมหลังจากนั้นอย่างไรนะครับส่วนกรอบวิธีการขึ้นทะเบียนเขาได้ค่อนข้างที่จะเซตได้ลงตัวแล้วซึ่งอันนี้ถ้ามีความ คืบหน้ามีความลงตัวในเรื่องนี้ก็คงจะ นำมาคุยให้กับทางวิศวกร เราหรือผู้สนใจได้ทราบในอันดับต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงจะ เล่าทั่วๆไปให้เห็นนะครับภาพของการที่จะตรวจสอบโรงงานโดยเฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ในบทบาทของการเป็นผู้ตรวจสอบเอกชนนะครับก็หวังว่าคงจะมี สิ่งอันพันละน้อยในการไปจุดประกายของพวกเรานะครับให้เห็นความสำคัญว่าเออเราจะต้องเตรียมตัว เรามี โอกาสในการใช้ใบประกอบวิชาชีพในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วเราก็ควรจะต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะ เข้าไป ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบเอกชนต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ได้ ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ